สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผมพี่น้องครับ เขยดอยแซ่บนัวมาแล้วครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับผมพี่น้อง หลังจากห่างหายไปหลายมื้อหลายเว็น มาพร้อมกับทอฟฟี่ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้
เจ้า ทอฟฟี่ปิ๊กมาแล้วนะเจ้า
ครับผม มาพี่น้อง สอนอยู่เลยละอ้วน อ้าว ตำไส้ตันพี่น้องครับ
เจ้า
แซ่บๆ กรุบๆ ไอ้มีเม็ดกระถินโรยนำเนาะอ้วนเนาะ
เจ้า
ผักแกล้มก็มี
มะระเจ้า
มะระ
แล้วก็มะแตง
แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็อิหยังนี่
ท้อง
ท้อง
ไอ้ ไม่ใช่ท้อง
หนังปลาเนาะ
หนังปลาค่ะ
หนังปลาทอดพี่น้องครับ แล้วก็ผักไอ้ ผักเกษตร ครับผม แตง ครับผม มาพี่น้องครับผม
ค่ะ
แซ่บๆ นำกันครับ อยู่นาครับผมพี่น้องมื้อนี้
กินพอเนาะ
แซ่บบ่
ตี้เขยดอยบ่ได้ลงคลิปหลายวัน เพราะว่าไปฮับน้องนะเจ้า
<laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อครับพี่น้องครับ
เจ้า
เสียงน้าบ่าว แม่กับพ่อก็นั่งอยู่ข้างๆ กันพี่น้อง แม่กวยลูกให้อยู่ <laughs> มาน้าบ่าว ตำไส้ตัน
มันมาเอาบีวะ มาก่อยแจ่ว มาก่อย
เพิ่นถ่าน้ามากินข้าวอยู่นานำกันครับพี่น้อง
อ๋อ ช่วงนี้มาอยู่แต่นานะเจ้า
ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย เฮาขึ้นจากไฮ่จากนาครับพี่น้อง ดำนาช่วงนี้
เจ้า ฝนก็บ่ตกเจ้า
<laughs>
สูบน้ำใส่เอาเนาะ
ถ้าอันก็มันหงายลงน้ำ
<laughs>
ถ้าสูบได้กิน
ได้สูบคือกันอยู่บ่น้า อยู่น่ะ ใกล้สิแล้วล่ะบ่น้า
โอ้ย ยังบ่ได้ดำเลย หญ้าล่ะ
บ่ ฝนก็บ่ตกอีหลีเนาะ
ถูกจังหวะดำแล้วนะ
พี่น้องหลายเนาะ เถียงนี่ <laughs> พุ้น หลังมาอีกแล้วพุ้น ไผอะ
อันนั้นอายุ
บ่าวนัดพี่น้อง บ่าวนัดเคยนั่งกินนำเขยดอยครับ
แถวนี้
มาน้อง ตำไส้ตัน กินข้าวแล้วบ่ มา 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 มานั่งกลางนี่ มา มา ก็ยับ มา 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 ขึ้นมานี่ ใส่จักสามสี่คำก็ยังดี มา มา นั่งย่องๆ อยู่นี่นี่ ย่างว่าประมาณนี้ มากินซอยกันนี่ หลายเติบด้วยนี่
ใช้ห่อยาง
บ่ได้ถือมา บ่มี
มีกระเบิดอยู่ในกระดาษ
บ่ได้กินฝีมือเขยดอยมาเมินแล้วเนาะ แต่ยังลำยังเก่า
แซ่บคือเก่า
แซ่บเนาะ
กรุบกรุบดีเนาะ
ว่าจะมือมาเมินแล้วเจ้า แต่เก็บลิ้นจี่แล้วป้อก็ว่าจะปลูกข้าวโพดก่อนนะเจ้า ก็เลยยังบ่ได้มา
แทงศอกกันไหมนำ
เลี้ยงเอา จะตายไปนี่
ลบศอกน่ะ
เรื่องมาไม่ได้ขาดเรื่องเรือนี่แค่ ตาย
สูบใส่ว่าหั่น เต้าสูบปั๊บ รู้สึกเลยว่ามัน
มันสูบน้ำใช่หน้าป่ะน้อง
แม่น เต้าสูบปั๊บรู้สึกเลยว่ามัน จากแหงเขาโลด
ฝนบ่ตกพี่น้อง2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ละ จำว่าตกก็ตกค่อยๆหน้าแต่ละเจ้า สูบน้ำใส่ป่ะจัน
มันแห้งเนาะ
ยื่นทางก็บอกนี่ ตำรวจลงทาง
ยังบ่อยู่
ย่านบ่บาด
ใช่ไหม
เมื่อไหร่ เมื่อต้นเขา
ก้อนนั่งก่อน แล้วก็จับ
เข้าไปห้องก่อน
จวดหนาเนาะ กินอยู่หน้ามันแสบ
กินข้าวอยู่นะอยู่ไฮ่อยู่สวนตึงลำนะเจ้า
พอแต่ง
หั่นแบบตอนใหญ่ๆแล้วเจ้า
จังเต็มคำแซ่บๆอะ บ่ คักขนาด
กูบอกคุณมาลงที่ผมนั่งลง
ไก่ เนาะ เลยสัตว์
สดน้ำมันคักนะทุกคนเนาะ
แก้น้ำไม่ไป มันมาผูกอยู่น้องเขาอยู่
เนาะ
อืม <laughs>
มาอยู่บ่อยู่ก่อนสูบน้ำใส่เขา
โอ้
เต่งๆมา
โหเนี่ย
ครับ
บ่พัก
สูบน้ำ
บ่ข้าวคนมา
สูบน้ำใส่แล้วเรียบร้อยฝนยังมาบาดนี้ น้ำมันแห้งแพงๆช่วงนี้
เอามาเนาะ
เดี๋ยวอีก
บริยานเรื่องซ้ำ
อยู่เพิ่นว่า
บ่เสียดายของเนาะ
เจ้านั่น
แต่ว่า
น้ำของพัน
มือนั้นก็ตกมือนั้นดีค่ะ มันบ่ตกแล้ว
มาเฮ็ด
มันตกมือไข่ เนาะ ใจ
เบิดน้ำมันสูบน้ำใส่น้ำมื้อละ600
มันก็สิไปซื้อมากิน
ต้องไปซื้อของผมว่า
ใจจะบ่
เนี่ยมันเป็นได้หลอมโอ่ง
กินไปนำฟังผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเรื่องไร่เรื่องนาไปนำพี่น้อง
ว่ามันคือห่อนๆ ว่า
หมอ
ว่านั่งมันคือห่อนๆอยู่นี่ เดือนนี้ก็เดือนนี้
ตอนบักพริก
ถ้าเขาบอกเขาว่า มีหากันยาเลย
อืม
ธรรมดานี่เรื่องของบ่หลายขับนะ โอ้ยมันเป็นไรเรื่องพฤติกรรมเนี่ย
โอ้รู้เรื่อง
ว่า
โอ้พริกคือเผ็ด
เกี่ยว
บ่แล้วเขาขึ้นบ้านเลยพฤติกรรม
หูอื้อมันอ่ะ
เลือดตอน
ต้องเขาเอาตัวโอ้เดือนเดือนนี้
อืม หมด
เฮ็ดน้ำของต่อกันยังเขาบ่พบ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ ครับผมเขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผมพี่น้องครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวครับผม
เจ้า เจ้า
ครับผมถ้าพี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์เขยดอยนำเด้อครับผมพี่น้องครับ
กด Subscribe ตัวนะเจ้า
ครับผมมื้อนี้เขยดอยกับทอฟฟี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า